สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวขนมกระดาษ เย้ หลายๆคนก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่ค่อยรีวิวขนมกระดาษอีกแล้วหรอ เห็นรีวิวบ่อยจังเลย ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวอีกแบบนึงก็คือแบบ Hello Kitty หลายคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ Hello Kitty มันแตกต่างขนมกระดาษธรรมดายังไง แตกต่างกันยังไง อ๋อ ข้าก็จะบอกว่ามันแตกต่างกันเพราะว่ามันแตกต่างกันค่ะ เอ๊ะ หรือเปล่า ขนมกระดาษคิตตี้นะคะ มันจะมีเป็นรสสตรอเบอรี่กับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รสธรรมดาเป็นจะ ก็บอกรสมาเลย แต่อันนี้มันเราก็มันไม่ได้บอกรสมานะ ก็คงจะแตกต่างกันตรงนี้มั้ง ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ต้องไปชมกันเลย ไม่ข้าวกำลังจะข้างนั้น อุปกรณ์เสริมก็คือกรรไกร ตัดกันเลย ไม่ข้าวก็ตัดเสร็จแล้วนะ กลิ่นหอมมากเลย เราจะมาแกะออกมานะ มันมีอยู่สองสีก็คือสี ขาวกับสีชมพู ขนมกระดาษจ้องออกมา ชาดาเสร็จแล้ว งั้นเรามาเริ่มชิมกันเลย เริ่มจากสีขาวก่อน สีขาวนะคะ รสชาติเหมือนทุตตี้ฟรุตตี้ หรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ เอ๊ยยังไงกันแน่ อันต่อไปสีชมพู กลิ่นหอม แค่กลิ่นหอมไม่พอ รสชาติต้องรสชาติต้องใช้ได้ สีชมพูรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ งั้นเรามาลองชิมสองรสพร้อมกันเลย mix เรียบร้อย อืมหนึบใช่ย่อย รสชาติเหมือนมิลค์สตรอเบอรี่มิลค์เชคนะคะ หรือเปล่า หลายๆคนก็สงสัย ฮีฮาโอฮีฮาเฮ กลับมากับรายการจริงๆกันเถอะค่ะ แค่ขำๆ แต่รู้สึกว่าคือซื้อสตรอเบอรี่ถ้าซื้ออันเนี้ยไม่ได้อะไรเลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท คือซื้อมาจากเพื่อนนะคะ ร้านบุก้าบุก้าช็อปใน ไอ จี นะคะ ขายเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท คือขายถูกมากนะคะ เห็นปกติคิตตี้เนี่ยจะขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ up นะคะ คือร้านเพื่อนเราก็ถูกจริงๆนะ ธรรมดาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่พูดจริงๆ ถ้าจะซื้อขนมคิตตี้นะคะ ซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็ซื้อ fruit mix แบบไม่ใช่ fruit mix คือทูตี้ฟรุตตี้รวมรสอย่างนั้นมันก็แบบ มันก็คือแล้วแหละ มันก็ใช่แล้วไม่ แต่ว่าถ้าสมมติใครแบบมีตังค์ไม่พอจะซื้ออันนั้นเหมือนที่เขาแนะนำก็ซื้อ Hello Kitty นะคะ ราคาถูกกว่าจริงๆค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อร้านบุก้าบุก้าช็อปนะคะใน ไอ จี พิมพ์ว่าบุก้าบุก้าช็อปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเมคข้าจะพิมพ์ชื่อร้านไว้ให้นะคะ เพื่อนเมคข้าวขายค่ะ ชิกาตูใจดีค่ะ เออ หรือเปล่า ล้อเล่นค่ะ ไม่กัดแน่นอน ไม่กัดไม่กวีนใจดีจริงๆค่ะ หรือจะติดต่อไลน์ Love me just only one line ไอ ดี นี้เลยค่ะ การรีวิวขนมกระดาษนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดี เย้ ให้ข้าวขนมกระดาษคิตตี้ก็อร่อย รักเลย งั้นวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย